ขณะนี้ขบวนพาเหรดก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ด้วยสีหน้าสดชื่นแจ่มใส พร้อมลุยทุกรายการครับนำโดย พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นนะพี่เฟิร์นป้ายโรงเรียนยิ้มมาตลอดทาง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อ่าแล้วก็พี่ฝนนะครับ เอ่อสงสัยปวดตีนแล้วตอนนี้นะ แล้วก็พระบรมฉายาลักษณ์
เดี๋ยวปีนี้
ผ่านนะครับขบวนรอดอแถวตรง
จะตั้งก้นอยู่นะครับ
แล้วก็ตามด้วย
อ่านำโดยดุริยางค์ครับเข้ามาแล้วนะครับ
อะไรนะพระบรมรูป พระพันปีหลวงครับ
สวยงามนะครับนี่ก็ไปเดินโชว์ให้กับทางด้านชุมชน
ต่อมา ขบวน to be number one
นะครับ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในชุมชนที่ไม่สามารถเข้ามาชมพิธีเปิดได้ก็จะชมอยู่ที่บ้านนะครับ
นำโดย มิสเตอร์โดนัท โลตัส แล้วก็
เดี๋ยวขบวนพาเหรดจัดไว้ว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็คงจะได้รับทราบกัน
กีฬาต้านยาเสพติดนะครับเดินเร็วมากเลย
ครับ มานะครับผู้ถือป้ายโรงเรียนนะครับ
นะ
ชื่ออะไรนะครับนามสกุลอะไรลูกเต้าเหล่าใครเดี๋ยวเราจะอ่านชื่อให้ทราบนะครับอีกครั้งหนึ่ง
ต่อมา เป็นสีแดงนะครับ ก็
อ่านะครับช่วงนี้ขอจัดขบวนเข้าสู่สนาม
ขอยินดีกับคู่บ่าวสาวทั้งสอง
นะครับเพื่อทำพิธีเปิดการแข่งขันนะครับ
แสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว เอาเฮ้ยไม่ทักทายกันเลยเฮ้ย
แขกผู้มีเกียรติก็ทยอยตามขบวนเรามานี่แหละนะครับ
ธงสีแดงครับ
ธีมของสองสองสีนี้นะครับก็สีแดงมาในธีมของแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับพ่อมดนะครับกับไม้คทาวิเศษ
ตามด้วยดรัมเมเยอร์น้ำฟ้านะครับโอ้โห เป้าหลายเป้าหลายไทยพระทัน
ส่วนสีม่วงก็มาในธีมม่วง
อ่า ตามมาด้วยพี่ทรายนะครับ
กาลเทพนะครับ
แล้วก็ขบวนสแตนเชียร์
สีมือนะครับเป็นพระฤาษีนะครับ
เอามือหน่อยมือหน่อย
ทางด้านอิตาลีแขกนะครับ อิตาเลียอ่าสีแดงนะครับ
อ่าขบวนนักกีฬาโอ้ป้ายทำมาอย่างดีเลยเนี่ย
นำขบวนเข้ามาโดยผู้ถือ
ทำยากอยู่นะนี่
ป้ายคณะสี
ทั้งกัดทั้งแกะ
นะครับอ้าวธงเดินเข้าอีกลูกธงเดินเข้าอีกชิดเข้าอีกครับ
ทาสี ตกแต่งสวยงามนะครับ
มันผ่านไปไม่ได้ครับโอเค
ขบวนสีแดง เอาละครับ
โอเคครับ
พี่ม่อน
เดินเข้าอีกลูกชิดชิดเข้ามาอีก
บาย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  จุ๊บจุ๊บด้วย
ไอ้ศิลาธรลูกเลื่อนอีกนิดนึงครับ หาลงป้ายเลยก็ได้ลูกอ่ะป้ายขยับเข้ามาอีกครับเพราะว่าสีแดงผ่านของเราไปได้โอเคครับขยับมาอีกสักสองเก้า
อ่าตอนนี้ก็ สีแดงเข้ามาแล้วครับ ต่อไปเป็นสีม่วง
โอเคครับสีแดงเข้าจุดเลยนะครับลูกโอเค
ออกเป็นธีม อินเตอร์เดีย
สวยงามนะครับไปเดินให้ผู้ปกครองเรา ชมกันในชุมชนแล้วก็มาร่วมทำพิธีเปิดกัน นะผู้ปกครองหลายท่านก็คงจะตามเข้ามานะครับก็ของรางวัลล้นหลามนะครับ
กาละเทพนะครับ สาวอินเตอร์เดียนาบง
ซึ่งการจัดการแข่งขันของเราเริ่มตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่วันจันทร์
แล้วก็
นะครับ
พี่นุชนะครับแล้วก็
แข่งขันเรื่อยมาจนถึงวันนี้เป็นพิธีเปิดการแข่งขันแล้วก็ปิดการแข่งขันในช่วงเย็นของวันนี้นะครับ
เจพัท น้องใหม่ไม่ใช่ น้องเดิมน้องเก่า
พี่สตาฟช่วยจัด
เฮ้ยโตยังเนี่ยโตยัง
mark เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้คณะกรรมการนะครับ
ใครวะเนี่ยจำไม่ได้เนี่ย
ให้คะแนนเราอยู่นะครับ
ขบวนเชียร์ลีดเดอร์นะครับมาด้วยความ เข้มแข็ง
กรรมการเราไม่รู้ว่ามีใครบ้างนะครับนั่งอยู่แถวๆนี้แหละนะครับท่านกำลังซุ่มดูพวกเราอยู่นะครับพี่สตาฟก็จัดความเรียบร้อยนะครับเพราะมีการประกวด
สไตล์อินเตอร์เดีย เอาบาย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 หน่อยบายหน่อย อ่าขบวนนักกีฬาสีม่วงตามมานะครับ
นะครับเรื่องของขบวนพาเหรดด้วยนะครับ
ก็
สีแดง หัวขบวนป้ายขยับขวานิดนึงอ่าขวามือนิดนึงครับพี่บอมขยับตามเลยนะครับ
สนุกไหมสนุกไหมสนุกสนุกนะ โอเค
สีม่วงขยับด้านซ้ายมืออีกก้าวหนึ่ง
โอ้หน้ากากซื้อที่ไหนนี่
โอเคครับชิดเกินไปโอเคสวยครับ
หมดแล้วเหรอ
อีกนิดนึงหมูพี่หมูอีกนิดนึงครับโอเคครับพอพอพ้อโอเคนะครับ
อ่าหมดละหมดละ โอเคหมดแล ว นักกีฬาก็เข้าสนามเป็นที่เรียบร้อย
เดี๋ยวเราจะมีภาพมุมสูงจากโดรนนะครับ บินโดรนไม่ได้แบตจะหมดนะครับโดยคุณครูคณะนะครับกำลังบังคับโดรนอยู่
มาด้วยความพร้อมเพรียง
เดี๋ยวไปติดตามที่เพจประชาสัมพันธ์โรงเรียนนะครับเมื่อวานนี้ จัดทำเป็นหนึ่งคลิปนะครับได้รับการตอบรับเยี่ยมมากเลยนะครับในเพจ Facebook นะครับ โรงเรียนเล็กๆกับศักยภาพ สำหรับผู้ถือป้ายชื่อนามชื่อเสียงเรียงนามอะไรเดี๋ยวคุณครูพรสิริจะนำเรียนนะครับ
สำหรับผู้ถือป้ายโรงเรียนท่าบ่อพิทยาคมนะคะ นางสาวศิราธรบุญความดีนะคะ นักเรียนชั้นม หกทับหนึ่งค่ะ ป้ายการแข่งขันกีฬานะคะ นางสาวน้ำฝนศรีหาวงศ์และนางสาวดวงกมลนรสารชั้นม หกทับหนึ่งค่ะ ป้ายพระบรมนะคะ นายณัฐวัฒน์ทาสีชั้นม หกทับหนึ่งและนางสาวปานิสาฝ้ายสีงามชั้นม
โบกมือหน่อย
ห้าทับหนึ่งและผู้ที่ถือพานพุ่มนะคะ เด็กเด็กชายสหรัฐคำทวีและเด็กหญิงณัฐการคำหลายชั้นม
โบกมือแม่
หนึ่งทับสอง ผู้ที่ถือ รูปพระพันปีหลวงนะคะ นางสาวมัทนามูลวงศรีชั้นม สี่ทับหนึ่ง ผู้ถือธงโรงเรียนนะคะ นางสาวสิรินภาเควงศาชั้นม หกทับหนึ่งและตามด้วยป้าย To be number one นะคะ นายศิลวัฒน์ดวงดีและนายมัคควันแก้วสอนดีชั้นม หกทับหนึ่ง
ต่อไปก็จะเป็นคณะสีแดงนะครับ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
คณะสีแดงนะคะผู้ถือป้ายนางสาวดวงเดือนทัศสิริและนายนฤชัยชื่นสับโปะนะคะ
สีแดงมาแล้ว
ธงสีนะคะนายธีรยุทธ์ชาวชายโขงค่ะตามด้วยดัมเมเยอร์คนสวยนะคะนางสาวน้ำฟ้าเดชสอนค่ะนะคะแล้วก็ผู้ถือ ป้ายเชียร์ลีดเดอร์นะคะนางสาวสุภัทธิดาคุณกะแล้วก็ตามด้วย
หมุนรอบนึงหมุนรอบนึงหมุนรอบนึงหมุนไหม
เชียร์ลีดเดอร์นะคะทั้งสี่คนนะคะนางสาวจิตวิไลผิวเงินนางสาวดารุณีทัศบงนางสาวรัตนาพรภูทรและเด็กหญิงปวีธิดาเข็มพรมมา แล้วก็ตามด้วยขบวนแฟนซีของสีแดงนะคะ แล้วก็สแตนเชียร์ค่ะ
ขบวนสแตนเชียร์นะครับ ตามด้วยขบวนต่อต้านยาเสพติดด้วยนะ
สีแดงมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
ผู้ที่ถือป้ายนักกีฬานะคะก็จะเป็นนางสาวเกรนันท์ถิ่นพลบัวนะคะ
ป้ายรณรงค์
มีมี่มาแล้ว
ค่ะนี่ก็
ปิดท้ายด้วยขบวนนักกีฬานะครับขบวนนักกีฬาของสีแดงนะครับ
จบไปแล้วอ่าค่ะของสี สีแดงใช่ค่ะนะคะจะมาในธีมแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ
ต่อไปก็จะเป็น ต่อไปก็จะเป็นสีม่วงกาลเวสกาลเทพนะครับ
กาลเทพนะคะสีม่วงผู้ถือป้ายสีนะคะนางสาวสุภัตราวรวิเวกและนายรัฐศาสตร์โกรัม ผู้ถือธงสีนะคะนางสาวปนัดดาโสนันทะ ตามด้วยดัมเมเยอร์สุดสวยสุดหล่อเนาะนะคะนายธิติพัฒน์ศรีพา นะคะ
มีการโชว์นะครับโชว์คาถาของดรัมเมเยอร์นะครับ
โชว์นะคะโชว์คาถา
ซ้อมอยู่ห้าวันหกคืน พวงอย่าให้มันหลุดโดนประธานนะครับ ก็เป็นความสามารถของเด็กๆเราล้วนๆนะครับคุณครูแทบจะมีส่วนร่วมน้อยๆมากนะครับตื่นเต้นครับนี่ตื่นเต้นครับอันนี้เป็น
ตื่นเต้นไม่เป็นไรลูกอ่าต่อไปถือป้ายเชียร์ลีดเดอร์นะคะ
เป็น อันนี้ตื่นเต้นกันนิดนึง
สวยงามมากเลยนะคะเด็กหญิงนันทิตาแก้วมงคลนะคะแล้วก็ตามด้วย
สีสันครับสีสัน
เทพลงมาแล้วนะคะ พี่ชินกับพี่โอปอนะคะต่อไป
ม่วงกาลเทพนะครับ
อ่าตอนแรกก็มองไม่เห็นว่าคือใคร
ตามด้วยเชียร์ลีดเดอร์นะครับ
<laughs> เชียร์ลีดเดอร์สุดสวย
ของคณะสีม่วงแล้วก็ตามด้วยขบวนสแตนเชียร์นะครับ
ไหวปะนี่ไหวปะนี่
ค่ะ
พร้อมขบวนต่อต้านยาเสพติดนะครับ มาชมนะครับ
ผู้ถือป้ายนะคะกองเชียร์ก็คือเด็กชายณัฐพลโคตรสุโนนะคะชั้นม สองทับสอง
โอ้อินตราเดีย
ฝ่ายสแตนก็จะตามไปนะครับเดี๋ยวจะได้ ร้องตะโกนใส่กันแล้วนะครับสักหน่อย
แต่งคือไหม
ต่อไปตามด้วยขบวนแฟนซี
อ่าขบวนแฟนซีนะผู้ถือป้าย
่นะครับ
ยิ้มหน่อยดิยิ้มหน่อย
นางสาวกัญญารัตน์มิ่งขุนทศนะคะ
กับพี่โอปอนะครับ แฟนซีไม่ต้องทำอะไรมากครับสีขี้ดินหม้อทาหน้าก็เป็นแฟนซีนะครับ
ค่ะ ต่อไปผู้ถือป้ายนักกีฬานะคะก็จะคือนางสาวเมษาวงศานะคะ
ตามคอนเซ็ปต์ม่วงกาลเทพ แล้วก็ปิดท้ายด้วยขบวนดุริยางค์ของโรงเรียนท่าบ่อพิทยาคมนะครับ
ผู้ฝึกซ้อมนะคะคุณครูสุภชัย
พ่อจงฮูนะครับ
ค่ะ
วงเรายังน้อยอยู่นะครับเพราะว่าไปเป็นนักกีฬากันเยอะนะครับ
ยังเป็นดุริยางค์อยู่เนาะเดี๋ยว รองบประมาณก็จะเป็นโยธวาทิต
สุดยอดมากนะครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับอ่า
ค่ะขอเสียงปรบมือให้ลูกๆของเราด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับเรียนเชิญท่านประธานและท่านแขกผู้มีเกียรติประจำยังเก้าอี้รับรองนะครับ
เดี๋ยวลูกๆประจำที่สแตนเชียร์ของตัวเองนะคะเดี๋ยวแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจะร่วมถ่ายภาพด้วย
อ่าเดี๋ยวให้หายใจนิดนึงนะครับให้เด็กๆเรา
นะคะ